สวยอยากใสอยากเด่นแต่ได้เรียน
อีกสักเพลงฮะ
ยกมือขึ้น อยากรวยอยากเท่อยากหล่อแต่ยังขอเงินพ่อก็ขอให้ยกมือขึ้น แกจะตายแต่ยังได้แฟนเด็กเอาที่ใส่ฟันเหล็กก็ขอให้ยกมือขึ้น แฟนไม่หล่อแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้รวยก็แล้วไป
โยโยโย
เสียดายแทบตายเอ็นไม่ติดแต่ก็ยังมีชีวิตขอให้ยกมือขึ้นร้องไห้แฟนหายไปมีกิ๊กแต่ตัวเองก็มีกิ๊กก็ขอให้ยกมือขึ้นให้เบอร์โทรเขาแล้วไม่โทรมาแต่ก็ยังเฮฮาก็ขอให้ยกมือขึ้นขอเบอร์เขาแล้วไม่โทรไปเพราะไปเจอคนใหม่ก็ขอให้ยก
ยกไปยกไป
กันนั่งกันอยู่เป็นตับต่างคนต่างคุยโทรศัพท์อีกยกมือขึ้นการบ้านที่ทำก็ยังไม่เสร็จแม่งเลย
แล้วก็สวัสดีและต้อนรับด้วยนะครับสำหรับหนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านที่เพิ่งมานะฮะ
นั่งดูแต่รูปโป๊ขอให้ยกมือขึ้นแอบ
ช่วงนี้คุณอยู่กับทีมงานมืออาชีพครับกับทีมงาน The Challenge Music Way นะครับ
เรียนไม่จบ
เรื่องราวของรถสองแถวนำเที่ยวทั่วไทย
เรียนจบแต่ไม่มีงานทำเที่ยวเล่นไปวันๆนะขอให้ยกมือขึ้นเรียนจบทำงานไม่ตรงสายแล้วจะเรียนไปทำไมว่ายกมือขึ้นทำงานขยันมันเพียร
ช่วงนี้อยู่กับทีมงานดีเจพร้อมกับโคโยตี้สาวสวยครับ
ใช่ไม่หล่อนะไม่มีความรู้
สวยไม่สวยสังเกตดูเองแล้วกันฮะ
มือขึ้น สาวในสต็อกมีเป็นเก่งแถมยังกินเหล้าเก่งก็ขอให้ยกมือขึ้น
ผู้ชายหลายคนเห็นโคโยตี้งานนี้แล้วเนี่ยจิตใจวิววิวเลยฮะ
ขอให้ยกมือ